ซิวสตูดิโอร่วมกับบริษัทคิวพีบุ๊คครับ ภูมิใจเสนอ หนูนักสู้
บ้านเจ้าหนูนักสู้ โอ้ย ง่วงนอนจริงๆเลยโห โอ้ยยังไงวันนี้เราต้องตื่นเช้าแน่ๆเลย เออ ไหนดูซิกี่โมงแล้ว ว้าจ้าไม่ นี่มัน ผิดปกติแล้วไปทำงาน8 โมงมาตื่น9 โมงไม่สายแล้วสายแล้วสายแล้วเฮ้ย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 จุ๊บจุ๊บเก็บที่นอนเก็บที่นอนเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยวิ่งผ่านน้ำวิ่งผ่านน้ำเฮ้ยโอ้โหเออทำไงดีทำไงต่ออ๋อจำได้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วได้แล้วได้การแล้ว จ้า จ้า เรียบร้อยแปลงร่างเรียบร้อย ไปเถอะพวกเราไปช่วยโลกกัน เอ๊ะแต่ก่อนอื่นต้องไปทำงานก่อนนี่นา ไปดีกว่าความเร็วของแสง ทำให้ ไอ้หนูนักสู้วับได้ เอ๊ะได้เวลาทำงานแล้วสินะใส่หน้ากาก เอ๊ะต้องถอดหน้ากากทำงานนี่นาเฮ้ยวางไว้ก่อนดีกว่า นั่งทำงานนับบัดนาวแล้วเฮ้ยทำงานทำงาน โอ้ยทีหลังไม่น่าสร้างปุ่มยาวๆเลยขี้เกียจอ้ามือเว้ยโอ๊ยกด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 ปิ้งปองทำภารกิจสำเร็จ ทำงานเสร็จสิ้นกรุณาทำอะไรก็ได้โอ้ยเสร็จสักที นอนดีกว่าเฮ้ยก่อนอื่นช่วยโลกก่อน ช่วยด้วยช่วยด้วย ฮะเสียงอะไรกันนะเฮ้ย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  เฮ้ยจะเย้ ต้องได้เวลาของเราแล้วสินะ กว่าไอ้หนูนักสู้จะมาถึงที่หมาย ก็ค่ำมืดพอดีเฮ้ยชึบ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 เฮ้ยเจอแล้วไอ้ปีศาจสิงโต แกนี่เองแกแล้วจะทำไมฉันทำลายเด็กเรียบร้อยเด็กอยู่ในกำมือฉันฮ่าฮ่าฮ่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ว้าใครก็ได้ช่วยผมดี มันเอาระเบิดมาติดมือผมผมเอาออกไม่ได้ อีฉันทนไม่ได้นะ หน้ากากจงมา ย่อ นี่เรียบร้อยโอเคสวมเลย เย้ เสร็จแล้วอ่ะข้าหล่อไหมทุยหล่อตายละมึงอะ
แต่แกเองเหรอเจ้าหนูนักสู้จะฆ่าแกด้วยสายตาคู่นี้แหละ
เอ๊ะแต่เมื่อกี้เห็นตาเดียวนะเว้ย
แล้วนี่มันสองตาหรือยังวายวาย
โอ้โอ้โทษโทษโทษ สองตาสองตาเออเออเออ แล้วตกลงจะสู้กันตอนไหนอะ
จากนี้แหละ อ้าหนวกหูหนวกหู โอ้ยหนวกหู หนวกหู
ไอ้ตาคู่นี้ก็จะฆ่าแกเหมือนกัน จ้า เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรวะอะไรวะอะไรวะก็ตาต่อตาฟันต่อฟันไงเฮ้ยฉันไม่ได้ตาต่อตา